สำหรับเวิร์กช็อปครั้งนี้เนี่ยถือว่าพิเศษมากเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราจะไปพูดให้กับ คนทั่วไปนะครับแล้วก็โดยที่บางทีแบบว่า Open Air หรืออะไรอย่างเงี้ยมันทำให้แบบว่าการสื่อสารของเราเนี่ยไม่ได้ถึงกับกลุ่มเป้าหมายหรือว่าคนที่มานั่งฟังได้ชัดเจนแต่งวดนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นคลาสปิดนะครับคนที่เข้ามาเนี่ยมันจะได้สมาธิมากนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมทำไปทั้งหมดเนี่ยหรือว่าเริ่มงานมาทั้งหมด8ปีนะครับประสบการณ์ทั้งหมดเนี่ยจะมาถ่ายทอดในงานนี้โดยเฉพาะนะครับฉะนั้นเนี่ยวัสดุหรือประสบการณ์อุปสรรคปัญหาหรือวิธีการทำงานทั้งหมดเนี่ยมีอะไรบ้างผ่านอะไรมาบ้างงานนี้เนี่ยจะปล่อยหมดเลยฮะแล้วก็คนที่มาเนี่ยไม่ว่าจะมีความรู้ไม่ว่าจะเคยทำงานนี้มาก่อนเป็นงานดีไซน์หรือไม่เป็นงานดีไซน์สามารถทำได้หมดเลยเพราะว่าเราเริ่มจากตัวเราเองไม่สามารถทำงานดีไซน์ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยผมจะรู้ดีว่าคนที่ทำงานดีไซน์ไม่เป็นหรือว่าไม่เคยมีความรู้ทางด้านดีไซน์แล้วจะทำยังไงให้มันออกมาแล้วมีกลิ่นอายหรือว่าแนวคิด ที่เป็นเชิงดีไซน์ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยแล้วสำหรับคนที่เป็นงานดีไซน์อยู่แล้วนะครับก็จะมามีได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของวัสดุต่างๆที่มันเป็นวัสดุเหลือใช้นะครับว่า จะจัดการกับมันยังไงจะเอามาดัดแปลงเป็นวัสดุที่ create ออกมาเป็นงานดีไซน์ได้ยังไงนะครับแล้วก็2คนนี้หรือ2กลุ่มนี้พอมาเจอกันมันเหมือนมีการแลกเปลี่ยนนะครับ ประสบการณ์ของซึ่งกันและกันคนไม่มีงานดีไซน์ก็ได้ความรู้จากคนที่มีดีไซน์แต่ก็คนที่ไม่มีดีไซน์แต่ก็จะมีประสบการณ์ ต่างๆใช่ไหมครับจากชีวิตฉะนั้นเนี่ยเอามาถ่ายทอดซึ่งกันและกันและเสริมกับความรู้ที่ผมมีอยู่ฉะนั้นเนี่ยงานนี้ทุกคนเข้ามาได้หมดนะครับแล้วก็คิดว่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ pantip ทำตรงนี้นะครับแล้วก็ น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นให้กับ สังคมในวงกว้างเข้าใจแล้วก็ตระหนักเกี่ยวกับเรื่องเศษวัสดุต่างๆนะครับว่านอกจากที่เราเห็นมันเป็นขยะแล้วเนี่ยจะทำออกมายังไงให้มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ อาจจะเข้าไปสู่ในเรื่องของ อาชีพได้ในอนาคตนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับอยากให้เข้ามาเยอะๆแล้วก็อยากให้คน ที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องวัสดุหรือว่าไม่รู้ว่าจะจัดการกับมันยังไงวิธีการหรือว่าแนวความคิดนะครับจริงๆอาจจะมองเห็นวัสดุเต็มไปหมดเลยมองเห็นขยะเต็มไปหมดนะครับแล้วก็ เราจะทำยังไงกับมันงานนี้ครับเข้ามาเยอะๆครับผม